ถอยลงมาเร็วๆมันจะมืดก่อน เพราะว่าเราเข้าในหมู่บ้านประมาณสี่โมงครึ่งนะคะ ครบแล้วค่ะ สาธุ นี่นะคะ เราก่อนที่เราจะออกจากที่พักนะคะแม่ คำหมื่นก็กินหญ้ารอนะคะ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาของคำหมื่นนะคะแม่แม่ นี่นะคะ ที่เราพักตรงนี้นะคะ เป็นพื้นที่ป่าสาธารณะนะคะแม่แม่ หญ้าอุดมสมบูรณ์มากๆเลยนะคะ นี่นะคะคำหมื่นของเรา จะได้เวลาทำงานตอน บ่ายแล้วนะคะแม่ มาลุ้นกันว่าจะหมานหรือเปล่านะคะ นี่นะคะเราก็ได้เวลาทำงานตอนบ่ายแล้วนะคะแม่แม่ บ่ายสี่โมงนะคะ สิบหกนาฬิกานะคะแม่แม่ แต่คำหมื่นก็ยังห่วงกินอยู่นะคะยังไม่อยากขึ้นรถนะคะเพราะว่าเมื่อเช้าคำหมื่นเข้าไปในหมู่บ้านไม่ได้กินข้าวเหนียวนะคะแม่แม่โอ้โอ้โอ้ดูคำหมื่น โอ้ ยังห่วงอาหารอยู่นะคะแม่แม่ยังไม่อยากขึ้นรถนะคะ ปกติ พอถึงเวลาคำหมื่นจะรีบมากนะคะในการขึ้นรถแต่วันนี้นะคะดูไม่รีบเลยนะคะ ดูนะคะ เรียกยังไงก็ไม่รีบนะคะวันนี้นะคะ กินอยู่อย่าเรียกบ่อยควันตุ้งกินยังไม่อิ่ม นี่นะคะ ได้แล้วจะขึ้นรถแล้ว ดูนะคะ ได้ของกินไปด้วยนะคะแม่แม่ของกินขึ้นรถด้วยนะคะ นี่นะคะ ควานโต้งบอกว่าให้หมานๆนะคะแม่แม่ เย็นนี้นะคะ ให้หมานๆนะคะ อู้อู้ ไปลุ้นกันต่อที่ในหมู่บ้านนะคะแม่แม่ว่าจะหมานหรือเปล่านะคะ
เดินทางแล้วนะครับผมตอนนี้นะครับ เดินทางแล้วนะครับ ตอนนี้มาถึงปากทางเข้าหมู่บ้านแล้วนะครับ ก็จะมีท้องนานะครับ นาข้าว เขียวขจีนะครับ วันนี้ช่วงบ่ายนะครับ มาลุ้นไปพร้อมๆกันนะครับ มาลุ้นไปพร้อมๆกัน จะ โชคหมาน หรือว่าไม่หมานนะครับ ช่วงเช้าไม่ได้แล้วก็ขอภาวนาให้ช่วงบ่ายนี้นะครับ มันหมานก็แล้วกันนะครับผม
นี่นะคะ เราก็ได้มาถึงหมู่บ้านแล้วนะคะแม่แม่ มีน้องหมามาแอบมองคำหมื่นด้วยนะคะ ไม่เห่านะคะแม่แม่แค่มองดูเฉยๆนะคะ คงมองว่าอุ้ยอะไรตัวใหญ่จังเลย ตัวใหญ่ๆแต่กลัวน้องหมานะคะแม่แม่ ถอยลงมาเร็วๆมันจะมืดก่อน เพราะว่าเราเข้าในหมู่บ้านประมาณสี่โมงครึ่งนะคะ วันนี้เป็นบรรยากาศเหมือนฝนจะตกเลยนะคะ ลงมาแล้วไหนให้แม่แม่ดูหน้าหน่อยหน้าตาเป็นยังไง
หมุนก็หมุนมาถอย
จะหมานไหม
หมุนมานี่หมุน
หมุนมา
มานี่หมุนมานี่หมุน
<laughs> หมานไหมคะหมื่น
มานี่
วันนี้จะหมานไหม
สวัสดีค่ะก่อนสวยหมุน
ไป
จ้าก่อนที่สวยสวัสดีค่ะก่อนเสียงหวานๆก่อนจ้าก่อนเร็ว
โอ้ย
เสียงก่อนเสียงดังๆ
หาของกินอย่างเดียว
เสียงจ้าก่อนเสียง เสียงก่อนเสียงเสียง
<laughs>
เสียงก่อนเสียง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 
โอ้ยหมานคงจะหมานอยู่แล้วมั้งในเสียง
มาเร็วเอารถ ครับตอนนี้ก็ยืนรอกินข้าวเหนียวนะครับ ผมกับคุณยายเอาคุณยายเก็บเร็ว
ให้ได้เจ้าของอะไร
เอาให้เลยครับให้คุณเลยให้คุณยายให้คุณเลยให้เลยให้เลย เก็บเก็บ
เอาให้มันเลยกล้วยมันเงียบมาแล้วเอาเลย
เอาเอาให้เพิ่นเลยครับให้เพิ่นเลย ขอบคุณครับ บูชาเอาของดีของดีคุณยาย ใส่ได้ใส่ได้เลยครับ ผมใส่ให้อยู่ดีไม่แห้งเด็กน้อยนั่น อืม ก็ตอนนี้ก็กำลังจะบูชา วัตถุมงคลนะครับ ผม ลุ้นกันว่าน้องไฟจะได้ขายหรือเปล่านะครับ ลุ้นกันนะครับ อ่า ได้แล้วได้บูชาแล้วอันหนึ่งนะครับ อ่ะเราไปกินกล้วยต่อถอยหมุน อ่ะกินกล้วยกับคุณแม่ด้วย มาพี่คมสู้จัด มาครับมาให้เลยครับให้เลย มาเลยครับมาเลย ครับอ่ะ ยื่นให้เลยครับ คุณแม่ยื่นให้เลย เก็บลูกเก็บ ขอบคุณครับคุณแม่ก่อนเสียงหวานๆจ้าบนสูงบนหมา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 นอ่า ให้โชคให้ลาภโชคลาภมากมายค้าขายก้าวหน้าเงินทองไหลมาสุขภาพอุดมสมบูรณ์ครับ ขอบคุณครับ
เอาวางเอามาด้วยนั่นน่ะ เร็วๆเดี๋ยวไหน
เอาเอาเอา เอาให้อยู่ดีไม่แห้งครับ สาธุจับเอาจับจับ
ตบหัวให้น้ำเด้
ค่ะขอบคุณครับ ครับ ก็เริ่มมีคนสนใจนะครับ ช่วงเย็น เอาให้สร้างได้บอกครับเอาให้เลยครับผมยื่นเลย เก็บสูง จ้าขอบคุณค่าก่อนข้ามือเสียงก่อนหวานๆเสียง ดังๆก่อนดังๆก่อนเสียงหวานๆก่อน จ้าขอบคุณครับ สูง อืมค่ะ ตอนนี้ให้คะแนนเจ๊หมื่นแล้ว ก็อยากจะบูชารถของช้างเจ๊หมื่นอีกนะครับ ว่าเห็นหุ่นแล้ว อยากจะพึ่งพาบารมีนะครับ ตอนนี้ก็กำลังยืนรออยู่นะครับ เอามาเลยครับ นี่นะครับผม ช้าๆครับช้าๆ มือนิ่งมากเลยนะครับ ให้คะแนนแล้วก็ลอดท้องช้างอีกนะครับผมบูชาลอดท้องช้างอีก ทั้งแม่ทั้งลูกนะครับ โอกาสปลอดภัยอยู่เย็นเป็นสุขนะครับ อีกรอบนึงครับอีกรอบนึงอ่าสามรอบนะครับ สาธุอ่าโชคดีร่ำรวยอ่ามันหมานมันหมาน อ่ะเข้ามาใต้ข้างกันแล้วครับ ครับอ่ะเสร็จแล้ว อ่ามาเลยครับไม่ต้องกลัวให้เลยจ้าให้เลย บ่ต้องย่านจ้าบ่ต้องย่านให้เลยจ้าให้เลยเก็บเก็บ เก็บดีๆเก็บดีๆขอบคุณครับขอบคุณครับ ถอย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 ก่อนถอย ปั๊บ เก็บสูงอ๋อ ให้คะแนนด้วยอ่ามันมันโชคดีนะครับผม ให้ลำลำไปรวยด้วยคุณแม่เด้อ อ้อยนะครับเราก็ขออนุญาตนะครับเอาสักลำหนึ่งอ่ะบนสูงขมือเอาอีกลำหนึ่งเร็ว ไปหอบเร็วหอบ หอบถอย หอบถอยถอยเว้นถอย อ่ะถอย ไปถอยหอบเอา เอากินด้วยแล้ว ปึ๊บโอ้ได้แล้วนะครับ ไปให้อ้อยไปกินด้วย อ่ากินกับทางเลยนะครับ
นี่นะคะเข้ามาก็หมานนะคะแม่ๆตอนเย็นนะคะคำเหมือนก็ได้ลอดท้องช้างนะคะ นี่เด็กๆขอลอดคุณแม่พาลูกพาหลานลอดท้องช้างนะคะ เจ๊ของเราก็สู่การทำงานนะคะ นิ่งมากๆเลยนะคะแม่ๆ นี่นะคะ เด็กๆทั้งกลัวทั้งอยากลอดนะคะแม่ๆแต่คำหมื่นของเราคงบอกว่าไม่ต้องกลัวเด็กๆคำหมื่นใจดี นี่นะคะ การลอดท้องช้างเป็นความเชื่อของส่วนบุคคลนะคะ พาลูกพาหลานลอดท้องช้าง แคล้วคลาดปลอดภัยนะคะ สุขภาพร่างกายแข็งแรงปราศจากโรคภัยนะคะ ท่านเป็นแม่ค้าด้วยนะคะ ก็ขอให้ท่านค้าขายร่ำรวยเงินทองนะคะ นี่นะคะ รวยๆปังๆตลอดปีตลอดไปนะคะ ทั้งครอบครัวนะคะ นี่นะคะสามรอบนะคะแม่ ทั้งกลัวทั้งดีใจนะคะ เด็กๆนะคะ นี่นะคะ ครบสามรอบแล้ว อ่าครบแล้วค่ะ สาธุ
อ่า จูบกับช้างนะครับ เก็บ เก็บสูงเก็บอาหารเล็กครับผม บนสูงสูงบน ขอบคุณครับอ่าโชคหมานครับผม ครับ บรรยากาศครับตอนเย็นนะครับ ผู้คนก็ยืนรออย่างล้นหลามเลยนะครับผม ก็ถือว่า มี ผู้ใจดีนะครับดูครับข้าวเหนียวมาแล้ว เก็บ ครับผมขอบคุณครับ ครับผม ครับผม ก่อนที่จะไปพัก ครับหลวงตาให้เข้าข้อมูล เอาข้าวเยอะเลยนะครับ โอ้ท้องฟ้า ครับ เราท้องช้างด้วย
เอาให้พี่เขาถ่ายรูปให้
มาหนูมาเดี๋ยวถ่ายให้
ตามท่อไหนบ่เป็นยังได้ไอ้เด้อค่อยๆมา หลอนมาเลยครับตามท่อไหนบ่เป็นยังหลอนมาเลยละหลอนมาเลย หลายเจ๊ง ตามแดงบ่เป็นยัง เอาพี่มาพี่มาพี่มาพี่ลามาพี่ลามาพี่ ลามาพี่ลามาพี่ สามรอบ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  เออรอบนึงรอบนึงบ่ต้องเฝ้าให้ไอ้เด้อมันสิลมสิลม ไอ้ลามาพี่เออ รอบได้ลารอบนึงรอบสุดท้าย จบแล้วจบแล้ว
สร้างอ้วนครับ โอ้กินข้าวเหนียว สร้างพังครับดูครับลม มืดมาเลยนะครับจะทันหรือเปล่านะครับผม ไปกินเร็วๆครับมือกินเร็วๆจะได้ไปพักครับผมขอบคุณมากๆครับเก็บเลยเก็บ โอ้สงสัยอิ่มแล้วนี่เก็บเอาเก็บ เก็บเลยเก็บ เก็บเลยเก็บ เก็บเก็บ ครับผมขอบคุณครับ เก็บเก็บ ครับขอบคุณครับ ได้เวลาออกไปนอนแล้วนะครับ รถเลย อ่าเรียบร้อยนะครับภารกิจของเราวันนี้นะครับ ด้านบนก็จะมีอ้อยนะครับจะมีอ้อย ที่เราเอามานะที่คุณยายเอามาฝากนะครับ ก็ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้คำหมื่นนะครับผมสำหรับคลิปนี้ขอจบไปเพียงเท่านี้นะครับผมสวัสดีครับ